เราอะจะทำคลิปมีเฟีย ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ นายเห็นนิ้วนี้ไหม นิ้วอะไร และก็เป็นเลขอะไรฮะ เลขอะไร อันนี้อะเลขอะไรฮะ เป็นตัวภาษาจีนนะ นะ เข้าใจนะ อันนี้เลขอะไร ไว้ก่อนนี้เลขอะไรฮะ อะไร ซึ่งมันจะมีเฟียด้วยฮะ และก็แบบนี้ ทีนี้พวกคุณจะให้ทดลองใช้แบบนี้ดู อันนี้คือมืดฮะ อันนี้คือสว่างฮะ แล้วก็แบบนี้ อันนี้คือแนวนอนฮะ เนี่ย แนว